อยู่เฉยๆเงียบๆมานาน แต่งานนี้กวาง AB Normal ทนไม่ไหว ถึงจุดระเบิดต้องขอออกมาพูดบ้าง ถึงสาเหตุที่เลิกกับน้ำหวาน บอกเลยว่าหนังคนละม้วนจ้า
โดยกวางได้เปิดใจครั้งแรกผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ว่าสาเหตุที่เลิกกันเนื่องจากกวางเข้ากับครอบครัวของน้ำหวานไม่ได้ในเรื่องของความคิดและไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกันจากจุดเล็กๆมันค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆจนกลายเป็นระเบิดลูกหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในใจพอระเบิดลูกนี้มันถึงจุดไม่ไหวก็ระเบิดออกมาและแตกหักในที่สุดซึ่งตลอดเวลาที่กวางคบกับน้ำหวานเป็นเวลาห้าปีนี้เวลาไปเที่ยวไหนก็จะไปด้วยกันสามคนคือกวางน้ำหวานและแม่ของน้ำหวานตลอดมันจึงทำให้ความสัมพันธ์ของกวางกับน้ำหวานเหมือนห้องแคบเกินไปเพราะพอเวลามีปัญหากันเราอยากแก้กันไปคนละมุมก่อนแต่กลับกลายเป็นว่าห้องมันแน่นไปหมดแม้ว่าบางเรื่องแม่จะไม่ได้เข้ามาก้าวก่ายก็ตามกลับกลายเป็นว่ามันเป็นความไม่สบายใจที่เราจะเคลียร์ปัญหาด้วยกันสองคนและไม่สามารถเคลียร์ปัญหาที่ผิดใจกันได้อย่างเต็มที่โดยปัญหาเรื่องนี้ยอมรับว่ากวางเคยเข้าไปคุยกับแม่ของน้ำหวานแบบตรงๆแล้วซึ่งบางเรื่องแม่น้ำหวานก็เบาให้แต่บางเรื่องแม่ก็ไม่ยอมซึ่งกวางก็เข้าใจเพราะมันอาจจะเป็นความผิดของกวางกับน้ำหวานด้วยที่มันเกิดปัญหานี้ตั้งแต่แรกๆที่คบกันแต่ไม่รับการแก้ไขจนกลายเป็นความเคยชินแถมตลอดเวลาห้าปีที่คบกันนี้กวางกับน้ำหวานไม่เคยอยู่ด้วยกันอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่ต่างคนต่างอยู่คนละบ้านที่ห่างกันแค่สิบนาทีจึงทำให้ได้มีโอกาสเจอกันทุกวันเท่านั้นซึ่งน้ำหวานได้นำเสนอทางแก้ปัญหานี้ด้วยการแต่งงานกันแต่กวางไม่เห็นด้วยจึงกลายเป็นสิ่งที่เถียงกันมาตลอดและไม่เห็นวี่แววหรือท่าทีในการแก้ไขปัญหานี้ได้เลยอีกทั้งกวางไม่ต้องการให้คนคนนึงมาเลือกระหว่างครอบครัวกับแฟนเพราะมันเป็นวิธีที่เลวร้ายมากถ้าเราทำอย่างนั้นจึงตัดสินใจเลิกรากันที่สุดส่วนจุดที่นำมาสู่การแตกหักของความสัมพันธ์คือจุดที่อยู่บนเรือเป็นทริปดำน้ำห้าวันที่คุณแม่ไปด้วยโดยในระหว่างทริปกวางกับแม่เกิดการผิดใจและไม่เข้าใจซึ่งกวางกับน้ำหวานตัดสินใจมานั่งคุยกันว่าเรื่องนี้มันแก้ปัญหาไม่ได้จริงๆและยิ่งนับวันมันเริ่มถี่ขึ้นแถมแรงขึ้นเรื่อยๆเห็นตรงกันว่าไม่ไหวเลิกกันดีกว่าด้านน้ำหวานจึงตัดสินใจโพสต์ IG ว่าเราทั้งคู่เลิกกันแล้วแต่จุดที่มันระเบิดเลยจริงๆคือโพสต์ว่ากันของคุณแม่และน้ำหวานก็บังคับให้กวางขอโทษแม่รวมถึงหลังจากที่กวางกับน้ำหวานเลิกกันกลับมีข่าวซุบซิบดาราว่าคู่รักนักร้องเลิกกันเพราะฝ่ายชายมีมือที่สามนักศึกษาซึ่งในคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็โยงไปที่คู่น้ำหวานกับกวางจนน้ำหวานได้แคปข่าวนี้ส่งมาให้กวางดูและถามกึ่งๆโจมตีนิดๆว่าที่กวางเลิกกับน้ำหวานง่ายเพราะเรื่องนี้ใช่ไหมทำให้กวางโกรธและทะเลาะกับน้ำหวานจนน้ำหวานพูดขึ้นมาว่าถ้ากวางไม่มีมือที่สามก็โพสต์เคลียร์สิจึงเป็นสาเหตุของการที่กวางโพสต์เคลียร์ใน IG ว่าไม่ได้มือมือที่สามพร้อมยืนยันการเลิกกับน้ำหวานครั้งนี้ไม่มีเรื่องของมือที่สามล้านเปอร์เซ็นต์แต่เป็นเรื่องปัญหากับทางครอบครัวส่วนเรื่องของความสัมพันธ์ของกวางกับน้ำหวานนั้นตอนนี้ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันยอมรับว่ายังรักอยู่แต่รู้ตัวว่ามันไม่สามารถเป็นความสัมพันธ์มากกว่าพี่น้องได้จริงๆและไม่ได้เกลียดกันซึ่งทุกวันนี้ยังถามสารทุกข์สุขดิบและเป็นห่วงกันอยู่แต่ตอบไม่ได้จริงๆถ้าในอนาคตครอบครัวของน้ำหวานเปลี่ยนไปและกลับมารักกวางมากขึ้นจะมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมเพราะกวางไม่เห็นภาพแบบนี้เลยในตอนนี้
นี่ก็เป็นคำตอบอีกด้านหนึ่งจากปากของกวางถึงสาเหตุที่เลิกรากับน้ำหวานว่ามาจากเรื่องครอบครัวล้วนๆไม่สามารถเข้ากับแม่ฝ่ายหญิงได้จริงๆค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปวิดีสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ อินสตาแกรม ยูทูบ และ ติ๊กต๊อก และตอนนี้แฟนเพจ เฟซบุ๊ก สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ